สวัสดีค่ะ มาพบกับทิชาอีกแล้วนะคะ ในรายการ TrueMusic Sis's Story ค่ะ วันนี้นะคะทิชามาในลุค เมคอัพแบบใส ๆ ใช่ไหมคะ เชื่อว่าเพื่อนๆ หลาย ๆ คนนะคะ ชอบแต่งหน้าแต่ว่าไม่ชอบแต่งหน้าจัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะชาจะมาสอนเมคอัพลุคแบบนี้นะคะ แต่งตามง่าย ๆนะคะ เหมาะสำหรับทุกโอกาสเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่หัดแต่งมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนมีไม่เยอะแต่งไม่ยากไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มลุคใส ๆ กันโดยการลง บี บี นะคะชาเลือก บี บี ครีมของ Beauty Cottage มาใช้นะคะ ลงให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ บี บี ครีมนะคะ ต่างจากรองพื้นตรงที่ว่า บี บี ครีมเนี่ยจะให้ความบางเบามากกว่าค่ะ จากนั้นนะคะชาจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Laura Mercier ค่ะ ให้ใช้แปรงคอนซีลเลอร์เล็ก ๆ นะคะ ลงตามจุดที่เราต้องการ จากนั้นใช้นิ้วเกลี่ยให้เนียนค่ะ นิ้วมือของเราเนี่ยจะมีความร้อนของอุณหภูมิร่างกายอยู่ค่ะ ความร้อนจากอุณหภูมิร่างกายนะคะ จะทำให้ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยเรียบเนียนมากขึ้นค่ะมาถึงไฮไลท์กันบ้างค่ะชาเลือกของ Benefit High B มาใช้ค่ะ ลงบริเวณโหนกแก้ม หน้าผาก สันจมูก แล้วก็คางค่ะ ไฮไลท์นะคะ จะมีตัวช่วยให้หน้าของเราเนี่ยดู glow แล้วก็มีมิติมากขึ้นค่ะ เขียนคิ้วนะคะชาเลือกของเคสมาใช้ค่ะ ใช้สีกลางนะคะ ลงตามรูปคิ้วเลยค่ะเหตุผลที่เลือกเคสมาใช้นะคะ เพราะว่าเคสตัวนี้เนี่ยเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นค่ะ ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นเนี่ยก็จะให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า จากนั้นนะคะชาจะใช้ Pencil Liner นะคะของ Intuit แบบ Waterproof นะคะ ลงที่ Waterline ค่ะ ลงให้ทั่วเลยนะคะ แล้วถ้าส่วนไหนที่เกินออกมาเปลือกตาเนี่ยให้ใช้นิ้วเกลี่ยเบาๆค่ะ แล้วชาจะใช้ Naked ทู สีแรกเลยนะคะ สี Foxy ค่ะ เป็นสีนูดแบบ matte นะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย ต่อมานะคะชาจะใช้ Naked One สี Buck นะคะ หรือว่าสีน้ำตาลแบบ matte เนี่ยคัดเบ้า การคัดเบ้านะคะ จะช่วยทำให้ดวงตาของเราเนี่ยดูมีมิติ แล้วก็มีเบ้าดูลึกมากขึ้นนะคะ เหมือนตาฝรั่งนั่นเอง ใช้ Blending Brush นะคะ คัดเบ้าให้สีฟุ้งค่ะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าค่ะ มัสคาร่าในลุคนี้นะคะ ใช้เลือกของ Maybelline มาใช้ค่ะ เป็นสีดำ ปัดทั้งบนและล่างเลยเราใช้เคสตลับเดิมนะคะ ที่เราเขียนคิ้วใช้สีแรกนะคะ ไล้จมูกให้จมูกของเราเนี่ยดูคมมากขึ้น เสร็จแล้วใช้ blush on ของ แม็ก นะคะ สี Pink Swoon เป็นสีชมพูแบบ matte ไม่มี shimmer นะคะ จะให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็บางเบาด้วยค่ะ ใช้แปรง blush on นะคะ ปัดเบาๆบริเวณ Apple Cheek หรือบริเวณโหนกแก้มค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆยิ้มใส่กระจก แล้วก็ปัดลงไปบริเวณนั้นแหละค่ะมาถึงปากกันบ้างค่ะ ลุคนี้นะคะฉันจะเลือกสีนูดมาใช้ค่ะ เป็นของ Oriental Princess นะคะ ทาให้ทั่วริมฝีปากเลย เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ แต่งตามได้ไม่ยากแถมออกมาเบาๆ สบายๆ เหมาะสำหรับทุกโอกาสเลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ติดตามชาไม่ทัน ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูชาย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage TrueMusic ที วี ค่ะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยาก request ลุคไหนเป็นพิเศษเนี่ย สามารถไปโพสต์ในแฟนเพจได้เลย แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ